สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลครับมาฝากกันเช่นเคยนะครับเราไปดูฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายนนะครับคู่แรกครับเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับในรอบ league phase ครับลีลพบกับบรานครับในช่วงเวลา 23:45 น.ครับลีลทีมจากฝรั่งเศสนะครับผลงานพวกเขาแพ้ในเกมล่าสุดกับลองครับ 3-0 แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะมารวดนะครับฟอร์มดีนะครับลีลส่วนทางด้านบรานครับจากนอร์เวย์ทีมเยือนในวันนี้ครับพวกเขาผลงานก็เรียกว่าสุดยอดไม่แพ้กันนะครับชนะ4เสมอ1ครับจาก5เกมหลังสุดครับแต่เกมนี้ครับเล่นบ้านของลีลครับซึ่งลีลเนี่ยเพิ่งมาพลาดในเกมล่าสุดนี่เองครับแต่ผลงานก่อนหน้านี้ก็น่ากลัวครับมาตรฐานของฟุตบอลฝรั่งเศสในลีกนั้นน่าจะดีกว่านอร์เวย์ครับก็มองว่าเกมนี้ทางด้านลีลก็มีโอกาสที่จะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านบรานได้ครับ2-0ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่าครับที่จะเล่นที่วิลล่าพาร์คครับเจอกับโบโลญญานะครับคู่นี้เวลา 2:00 ครับแอสตันวิลล่าผลงานในปีนี้ไม่ดีครับฤดูกาลนี้แต่เปิดขึ้นมาในลีกเนี่ยพวกเขาเสมอมาครับ3เกมติดแล้วนะครับถือว่าเหลือเชื่อมากๆครับสำหรับวิลล่านะครับแล้วก็ยิงประตูในลีกได้แค่ประตูเดียวนั่นเองครับถือว่าผลงานไม่ดีเลยครับเกมนี้ครับก็ทางด้านของแอสตันวิลล่าครับเล่นในบ้านก็อาจจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับแต่มาเจอกับโบโลญญาที่มีเกมรุกที่น่ากลัวครับและเกมโต้กลับที่ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับเกมนี้ไม่ง่ายครับสำหรับวิลล่าครับมีโอกาสลงจะจบลงในการเสมอกันครับคู่นี้ครับ2-2ครับคู่ต่อมาครับ FC อูเทรคครับจากเนเธอร์แลนด์เป็นเจ้าถิ่นครับเจอกับลียงครับจากฝรั่งเศสนะครับอูเทรคนะครับผลงาน2เกมหลังสุดแพ้รวดนะครับแพ้ทั้งโกรนิงเกนแพ้ฟอร์ตูน่าซิตตาร์ดมานะครับโดยสกอร์ 1-0 ทั้ง2เกมตัวลียงครับ5เกมหลังสุดแพ้เกมเดียวครับชนะ4นะครับลียงผลงานร้อนแรงกว่าครับดังนั้นเกมนี้ก็มองว่าลียงครับในฐานะทีมเยือนนั้นก็มีโอกาสไม่น้อยครับที่จะบุกมาเฉือนเอาชนะอูเทรคได้ครับ2-1นะครับคู่ต่อมาครับทางด้านซาลซ์บวกครับพบกับ FC ปอร์โต้นะครับซาลซ์บวกนี่ก็เป็นทีมแกร่งจากออสเตรียอยู่แล้วนะครับเป็นทีมที่อยู่ในค่ายของเรดบูลครับแต่ฟอร์มล่าสุดไม่ดีครับแพ้2เกมติดนะครับแพ้โวแบเกอร์มา 3-1 ในการไปเยือนและล่าสุดเปิดบ้านแพ้สตวร์มกราซกับ 0-2 ครับส่วนปอร์โต้กลับมากลับกลางคืนฟอร์มเป็นทีมเก่งอีกครั้งแล้วนะครับ5เกมหลังสุดปอร์โต้ชนะรวดนะครับแล้วก็เชื่อว่าปอร์โต้กำลังมั่นใจครับมีโอกาสครับในเกมนี้ปอร์โต้ที่จะบุกมาเอาชนะทางด้านซาลซ์บวกได้ครับ2-1ครับคู่สุดท้ายครับเราไปดูที่ลาลิกาสเปนครับในเกมที่ 6 ของฤดูกาลครับเรอัลโอเบียโดครับจะพบกับทางด้านบาร์เซโลนาครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับที่ลาลิก้ามีโปรแกรมพอดีครับเรอัลโอเบียโดอันดับที่ 17 ของตารางนะครับก็เจอกับทางด้านของบาร์เซโลนาครับที่อยู่ในอันดับรองจ่าฝูงนะครับคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับบาร์เซโลนาที่ต้องเน้นนะครับเพราะเรอัลมาดริดชนะไปแล้วครับดังนั้นบาร์เซโลนาก็จำเป็นต้องชนะในเกมนี้เหมือนกันครับอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ประตูครับมองว่าด้วยศักยภาพนักเตะครับบาร์เซโลนาน่าจะเร่งเอาชนะเรอัลโอเบียโดได้อย่างน้อยครับ3-0ครับในเกมนี้ครับและนี่ก็เป็นทัศนฟุตบอลของวันนี้ครับ